สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พามาเขาป่าท่าม เฮ็ดผึ่งขมเด้อค่ะเด้อทาง บ้านสร้าง ทางบ้านสร้าง ไปหาเห็ดค่ะพี่น้อง
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผม เปลี่ยนบรรยากาศมาหาของขมครับออกน่าจะออกเป็นรอบที่3ของปีแล้วไป นะตามไปรุ่นกันเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ดอกงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนก็หลายเด้อล่ะ
อุ้ยอยู่น้ำฟังน้ำ
ฮะไปครับ เปลี่ยน
เปลี่ยนกระทันหัน
เปลี่ยนกระทันหันครับเปลี่ยนโปรแกรมพี่น้อง
แก้มว่าสิหาเห็ดขม มาหาเห็ดตับเต่าพอดี FC เพิ่นมา
แม่นครับ FC จาก ชุมพลบุรีครับ
ก็มาหาคือกัน
แม่นเพิ่นก็มาหาคือกันเพิ่นเคยมาหา ผมก็เลย ย่างน้ำดากเพิ่น <laughs> ไปครับตามไปรุ่นกันครับเปลี่ยนบรรยากาศมาหาเห็ดตับเต่ามานี่พี่น้องเปลี่ยนโปรแกรมกระทันหันเลยห่วย
เห็นแล้ว
มันแม่นบ่ล่ะเฮ้ย เห็ดคือเปลือกหอย
เห็ด
เห็ดอีหลีอ่ะพี่น้อง
เห็ดชนิดนี้ห้ามตัดขานะคะเดี๋ยว
แม่นครับเพิ่น
เดี๋ยว
โอ้กระจายเสียว่าจังไดเนาะ นี่ครับอีกดอกนึงพี่น้อง เออดอกนี้งาม
เอ้ย มันแดด
มันแดดเอาเก็บเลย นี่ครับ หาเห็ดตับเต่านี่ปวดหลังที่สุดใน18โลกเลยเด้อพี่น้อง
ปวดกว่าหาหน่อไม้สิ
คักอีหลีเจ็บหลังปวดหลังต้องมุดครับ
ทีละค่ะ
มุดในหลืบในถ้ำเลยเหรอครับ
มันติดออก
สองดอกนะ
สามดอกแต่ดอกนั้นบ่ ดอกนั้นหน่อยแฮะ เอาออกซ้ำนี่พ่อมา
นี่ พี่น้องรู้จักบ่ราคาเท่าใดคนในพื้นที่เขาหาขายนี่ครับ
คนในพื้นที่เพิ่นหาขาย
แมน
โลละ 250
โลละ 250ครับผม
สอบถามเพิ่นบางหนึ่ง
แมน
นี่
นี่เพิ่นเก็บแบบนี้เลยครับนี่
แม่น
นี่แหละก็คือเด็ดออกเพราะว่าหม่องนี้บ่มีแทบจะบ่มีประเด็นสำคัญที่ว่าเฮ็ดให้เห็ดเพิ่นเกิดนี่สปอร์เพิ่นอยู่ใต้ดอก
กัน แม่น พอเห็ดเพิ่งตับเต่า เห็ดเพิ่งตับเต่า เห็ดขมบัดนี้ โอ้ นี่ โอ้ย มันแดดกระเดก มื้อนี้เลาะเป็นเลาะค่ะขนาดเลยค่ะพี่น้อง เลาะสุดๆเลย
รอจนเมื่อย
เลาะจนหลายลอย มาไกลหลายหม่องหลายบอน คนก็หลาย ทำไมคนถึงชอบกินเห็ดจังเลย ทำไมคนถึงชอบหาเห็ดจังเลย มันม่วนเด้เวลาได้จับเห็ดใบเห็ดมันม่วนมันมันมือนะ
ดอกงามอยู่ครับ แต่ว่าห่างแห้ง
ค่ะ คือหอ ของเขาได้ของเขามาก่อนก็ได้เป็นแผ่น เฮ็ดอิหยังก็ดีเบิดเฮ็ดอิหยังก็แซ่บเบิด
โอ้ยขอให้มันได้ แซ่บเบิดแล้วครับ
คนมักกินนำ แดดจังแดดแห้งแดดฝนใหญ่บ่นี่
เก็บไปเรื่อยๆ
เฮ้ย มีดนี่ก็หาย นี่เดินทางมาป่าใหม่นี่ได้ซื้อมีดใหม่เลยพี่น้อง <laughs> ตายตายตายไปหายบางดูดเห็ดตับเต่า
หาย เปิดมันไปเรื่อยๆ
โอ้ กดกบกดเขียดกับบ่ทอ
ตามร่องนี่ละ โอ้พ่อได้ก้อยจักถ้วยหน่อยนึงก็เอาดอกพี่น้อง มื้อนี้
ใส่
ที่เห็นอยู่ ที่ไสล่ะนั่น
แดด
ดอกงามอยู่พี่น้อง บ่เรื่องดอกงามแฮง
โอ้มีดอิหยังเด็กนี่ มีดแบบนี้
มันดีแล้วมีมีด นี่
นี่คือนอนเฝ้า แดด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  คันแดดแห้งๆน้ำปลาอยู่ค่ะนี่สุดยอด
ฮ้อนครับปลายูคานี่ฮ้อนอีหลี
มันเป็นอีหยังที่
ใบเพิ่นสะท้อนแสงดูดความร้อนซ้ำใบยูคานั่น หนึ่งเลย อันนี้คือแปรแบบแสบจังซี่
กระตาทับประชันกระเหยียบ
เหยียบมันแล้ว แปรแบบแสบเลยดอกเห็ดแต่ได้คือเก่าครับ
ดอกเพิ่น
สภาพนี่แล้วพี่น้องเห็ดก็ได้ เห็นล่ะ
พี่
นั่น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 ทางว่าตัว
ดึงเด้อ
ทางว่าตัว
บอกให้มาดีๆเนี่ย มานี่เห็ด
นี่นะที่ว่ามีหนาม
มันเป็นตังรอง เอ้ย
มันใบไม้อันเดียวมัน
รองเท้าเบิดหลาย
โอ้ย
โต๊ะเห็ดสองดอกสูงเท่ค่ะ
หมดอีกแล้ว
เอ้า
สองดอกซ้ำนี่นะ
สองดอกกับสิมูได้สองดอกนี่แหละ
โอ้ย <laughs> มึงโหนดเนี่ยอยู่ในถ้ำคุณพี่น้อง เอาออกมา
เห็ด โอ้ย
ครับ
เนี่ย
เอาไหม
ผ่าให้แต่ห้องบึ่มบึ่มมาอยู่ ลงมาคักๆให้มันซุ่มแน่
อ๋อ
อู้จอยเนาะ
อันนี้บ่ใหญ่เด้อครับใหญ่สุดประมาณนี้แหละแล้วเพิ่นก็สิพอไปเลย
โอ้เก่งเก๊ะเก่งเก๊ะกันเนาะคุ้ม อันนี้อยู่เนาะยุ่งก็ได้
บ่ยานเด้อ นี่ บ่ยานแดด เอาไปเบิดเอาไปเบิด
เก็บแล้ว
อันนี้ก็เป็นกอคือกันครับพี่น้อง หนุ่มหมดเลย นี่ดอกไง
อันมือ โยขาก้าวขาบ่ขึ้นเลย ของเกลือของใหม่
มันก็มีแต่งาใหม่เนาะ
โอ้ตายตาย มันน้ำเหอะ บ่อยากปากอะไรพี่น้องเอ้ยมันเมื่อย
มองคนบ่เห็น
มันรอเอาโพด
มองคนเอาบ่ได้
เออ โอ้ย แม่น แม่นอยู่น้ำฟ้า
แม่นอยู่
เพื่อ โอ้ยเบิ่งโขงในเรือล่ะเอ้ย เกงจะก้อย เอาแล้ว
ก็สิเป็นเหลือหูเหลือตาเพิ่นล่ะพี่น้อง ดอกใหญ่เพิ่นก็สิเอาไปเบิดแล้วล่ะ ไป
แสดงว่าเห็ดออกมาหลายมื้อแล้ว
โอ้ยออกแล้วนี่มึงลักษณะดอกครับ
2-3 มื้อ
แม่น ดอกเพิ่นเป็นเบาๆพี่น้อง นี่แสดงว่าเพิ่นออกคักแล้วนี่ โอ้ ป่านนี้รถแรงหลายเว้ย เนาะ มีแต่รถแรงๆ เสียงดิ
เอ๊ะ เล็มนะเนี่ยเล็ม
เล่มเอาคักๆแน่ๆนี่แหล้วแต่ก็ได้ก้อยใหญ่อยู่แกงใหญ่อยู่ หม่องละดอกสองดอกไปล่ะครับพี่น้อง
ปิด
เก็บไปเรื่อยๆให้
นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีรุ่นน้อยอยู่เดะล่ะ
มีอยู่แต่ว่ารุ่นน้อยแบบนี้บ่ใหญ่
ไปงานว่ะ
ตีลังกาหงายท้องทวน ไม่จนงอลงงอกเลยแงกขาเพิ่นก็ได้
เก็บ
ไปเมืองแฟนคลับครับ
เอฟซี เบิ่ง มาผู้เดียวเด้
ไปเบิ่ง <laughs> มาผู้เดียวคิดมึงเอาโลดพี่น้อง
ตับเต่ายักษ์จัง
ใจรักส่ำใดป้า
นี่ ดอกตรงดอกอันนี้ก็มี
มึงเราได้มีแต่ดอกงามๆเด้นี่
ได้หมู่หนึ่งบ่เคยได้เก็บจักเทื่อกำลังได้เก็บนี่แหละ
ลงได้ถือมอง
มาก็มาผู้เดียวครับส่วนหมู่บ่มีหมู่ก็บ่มานำพะนะ
มาผู้เดียวอักเอา อยู่ผู้เดียวนี่เองสะพ่องอนแงนงอนแงนอยู่ป่าโลนี่
โอ้นั่งหาเพราะว่าบ่กล้าไปไกลแม่ค่ะก็เลยอยู่ในหนทางนี่แหละ
โอ้
ลงหม้องหันก่อนได้ หลายได้หลายอยู่
ลงหมดไหนมองนั้นน่ะนะ
อ๋อ
หม้องพู้นแหมค่ะมันสิเป็นป่าน้อยๆที่มันติดกับ เรือนคนหรือเปล่าน่ะ
อ๋อนั่นนะ
น้อยๆนั่นแหม
ได้
ไปลง
ย่างทัวบ่
บ่ได้ย่างทั่วบ่หันเข้าป่าเก็บแต่ในเลาะๆจั่งซี้
พี่
<laughs> ก็คือว่าล่ะครับเรามา
ไปไฟใหม่ก็สิออก
แต่
ผู้เดียว
ไป
ว่าหม้องนี้นี่สิเป็นหม้องที่เคยมาเก็บจั่งซี้แหม
มันก็โล่งนำแน่เนาะ
ตอนนั้นมันออกหลายแรงเคลียร์หั้นแต่มันเคลียร์
อ๋อช่ วงออกหลายบางหันแม่นบ่
แม่นค่ะแต่มันเคลียร์แหม
เอาดีคักเลย
ผมก็ว่าอยู่ย่างเข้ามาผู้เดียวหาอยู่งองออยู่
ก็บ่เห็นหมู่
โอ้
เราได้แท้มาผู้เดียวอีหลี สุดยอด
ไปฟังอยู่นี่ ดอกน้อยๆนี่ ดอกน้อยๆก็บ่น้อยเดะนี่ เฮ็ดบ้านใดน้อ เพราะว่าอันไก่ มันสิเก็บในแถวบ้านเรานี่แหละ เราเคยมันใส่เหยียบตีนเจ้าของ
คนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ลมมาแล้วลมมาแล้วมืดแล้วมืดแล้วฮะ
หุย ดอกเขา เขา
อุ้ยเอาตะขาซะนะ
ไป ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
มาแล้วเด้มาแล้วเด้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มืดมาแล้วครับ ออกเลยออกเลย อีพอ
เกือบออกจากป่าบ่ค่ะ เปียกบ่เป็นหยังได ป่านี่ตีบึมบั่มบึมบั่ม ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องสรุปยอดเฮ็ดที่ได้ มื้อนี้พอได้กินได้อยากอยู่ ไปอาบน้ำก่อนบัดนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ นี่ พอได้กินอยู่จ้า โอ้